สามเกจิคณาจารย์ ถึงแม้วันนี้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่วัตถุมงคลของท่านยังเกิดประสบการณ์ต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆ และณปัจจุบันนี้ยังมีการพูดถึงถามหา ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลทันยุคของท่านหรือย้อนยุคของท่าน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอหยิบยกมาสักสามเกจิคณาจารย์ที่ณปัจจุบันนี้มีการพูดถึงถามหากันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลทันยุคของท่านหรือย้อนยุคของท่าน ก็เกิดประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ในประเทศไทยนี้มีเกจิคณาจารย์เป็นจำนวนมาก ณ วันนี้ผมเป็นเพียงแค่หยิบยกสามเกจิคณาจารย์ที่ณปัจจุบันนี้มีการพูดถึงถามหากันเยอะ และมีประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พี่ๆน้องๆท่านใดที่มีเกจิคณาจารย์ที่เราเคารพนับถือ หรือเป็นเกจิคณาจารย์ชื่อดังนะในจังหวัดเรานะแถวบ้านเราสามารถนะแนะนำเพิ่มเติมมาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้ สามเกจิคณาจารย์ที่ผมได้เตรียมมาในวันนี้พร้อมแล้วไปชมกัน เกจิคณาจารย์ท่านที่หนึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตาราม หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลทันยุคของท่าน หรือเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคของท่าน ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย ยิ่งในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า มีประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลย้อนยุคของท่านเกิดขึ้นกันเป็นประจำ มีการโพสต์ มีการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะทางช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรา ก็เคยทำประวัติของหลวงพ่อกวยเกี่ยวกับทางด้านวัตถุมงคลย้อนยุคมากมายในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรา เป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ในช่วงนี้มีการพูดถึงถามหากันเป็นจำนวนมาก เกจิคณาจารย์ท่านต่อมาท่านที่สอง เกจิคณาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองอยุธยา นั่นก็คือหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกอยุธยา หลวงพ่อรวยวัดตะโกถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังตั้งแต่วันที่ท่านมีชีวิตอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังคงโด่งดังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลทันยุคหรือย้อนยุค ก็ยังเกิดประสบการณ์ขึ้นมากมาย และหลายๆคนก็นิยมเดินทางไปที่วัดตะโกเพื่อไปกราบสรีระสังขารอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกเพื่อไปและเกจิคณาจารย์ท่านสุดท้ายท่านที่สามนั่นก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีถือว่าโด่งดังมากกับพระปิดตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นทันยุคหรือย้อนยุคก็ได้รับความนิยมและสนใจจากศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมาก วัตถุมงคลอย่างอื่นของท่านก็เกิดประสบการณ์ขึ้นมากมาย หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ตั้งแต่วันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และณปัจจุบันนี้ถึงแม้ท่านจะล่วงลับมรณภาพไปแล้ว ก็ยังมีประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลเกิดขึ้นมากมาย ศิษยานุศิษย์ของท่านเกิดขึ้นใหม่ทุกๆวัน และนี่ก็เป็นสามเกจิคณาจารย์ที่วันนี้ท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่วัตถุมงคลของท่านยังมีการพูดถึงและถามหาประสบการณ์เกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่อง คลิปวิดีโอต่อไปเราจะนำเกจิคณาจารย์ท่านใดมาแนะนำหรือเราจะพาไปเที่ยวในสถานที่ไหน ติดตามชมในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อน สวัสดีครับ